ยัดกันเต็มยาวเลยผมไปจอดทุกวันไม่จะลง
ตัวผมเองผมคิดว่าผลข้างเคียงของไฟเซอร์กับแอสตร้า ผลกระทบมันน้อยกว่ากันนะครับ อาจารย์ก็เลยคิดว่าเอ้ยผมก็เลยแต่ว่าผมมาดูในเพจนครปฐมก็เลยงั้นผมไปหาฉีดเองก็ได้ครับ
เหรอฮะผมว่าจริงๆมันฉีดพวกนี้มัน
อาจารย์ลองคิดดูก่อนว่าวันนี้เนี่ยพวกผมมาเป็นทีมสกอตนี่ทีมสกอตทีมสกอต
ครับ
ผมคิดถึงตรงนี้ครับโอเค หลักสูตรของประเทศ ผมเข้าใจว่าเป็นหลักสูตรอย่างนี้อย่างนี้ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดลูกน้องผมเนี่ยมีไข้3 วัน ทีมสกอตเนี่ยก็จะต้องหยุด เพราะว่ามาหมดเลยครับเนี่ยวันนี้มาหมดทุกมูลนิธิเลยครับ ที่รับคนไข้จากบ้าน
ไม่เข้าใจครับว่าช่วยกัน
สนามแล้วรับนี่กับครับผม
แล้วจริงๆผมว่าจังหวัดเราเนี่ยเป็นจังหวัดกันต้นๆคือตอนแรกเราก็
ผมว่าทีม
แทนแอตตาแล้วนี่มันโดนเบรกมาจริงๆครับว่าไม่ให้ว่ามันไปฉีดนอกเหนือ
ไม่เป็นไรครับผมอันนี้ผมก็เลยอธิบายให้อาจารย์ฟังว่าไม่เป็นไรถ้าอาจารย์ยืนยันว่าตามทางนี้ผมก็เคารพการตัดสินใจของทุกฝ่ายอยู่แล้วครับ
ไม่จริงๆอยากให้ฉีดแอตตาแต่ครับ
ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นผมก็เลยกล่าวว่าถ้าคุยกับอาจารย์ก่อนว่าถ้าอย่างนั้นผมให้ลูกน้องผมต่างคนต่างแยกย้ายไปหาที่กันเอาเอง
ไม่ได้อะไร เฮ้ยมันไม่ได้มาง่ายหรอกครับแล้วมันก็ไม่คุ้มที่จะรอมัน
ก็คืออย่างนี้ครับอาจารย์หมอครับ
อาจารย์
ติดเชื้อก่อนแล้ว
ก็คือ
เนี่ยผมพูดตรงๆนะผมเนี่ยก็มีญาติเป็นผู้ใหญ่กำนันผมได้ฉีดบูสต์เข็ม3ไหมได้ฉีดนะเป็นไฟเซอร์แต่ผมไม่ฉีดเพราะอะไรถ้าผมฉีดเนี่ยผมถามว่าลูกน้องผมข้างหลังเนี่ยจะมองผมว่ายังไงครับว่าโอ้โหลูกพี่มึงฉีดก่อนคนแรกเลย
อืมใช่
แล้วลูกน้องมึงปล่อยกูอย่างนี้เหรออันนี้ขออนุญาตขอโทษขอ้ทานโทษนะครับที่พูด
ไม่ตอนนี ด่านหน้าคนอื่นก็เป็นแอตตาหมดแล้วครับ
จาไม่สุภาพ ตอนแรกผมยังคิดเลยว่าถ้าเกิดฉีดตามโควต้าที่แบบว่าตามโรงพยาบาลเดิมอย่างเงี้ยบูธเข็ม1เข็ม2เข็ม3จะไม่เจอกันขนาดนี้ด้วยนะครับแล้วจะน้อยกว่านี้อีกนะ เนี่ยยังงงเลยจะไม่รวมกันขนาดนี้
โดนอะไรครับเอาเต็มๆเลยก็ได้ครับโดนอะไรครับ
เบรกมาว่ามันผิดสูตรสบคฮะ ไม่ว่ามันผิดสูตรสบคไงครับที่วันนั้นมา
อ่าครับอ่า
ครับ
อันนี้ออกมาเมื่อไหร่ครับ
วันที่3เนี่ยแหละครับ
3 กันยา
3 กันยานี่แหละครับ
แล้วที่เก็บรายชื่อไปนี่ก่อนวันที่ 3
เก็บก่อนครับ
แล้วที่เก็บรายชื่อไปไฟเซอร์นี่เอาไปฉีดให้ใครอะคะ
เขาก็ต้องให้ฉีดประชาชนทั่วไปฮะ
ประชาชน
สูตรปกติ
ประชาชนนี่คือเป็นกลุ่มเสี่ยง
ครับ
แล้วก็โรคร้าย
ครับก็คือให้เป็นสูตรเป็นสูตร AZ หรือว่ามากระตุ้นของที่เคยติดเชื้อครับ
ผมไม่ฉีดออกมา2 ปีไม่ฉีด
ค่ะแล้วทำไมถึงไม่ให้ด่านหน้า ขอสอบถามนิดนึง
ฮัลโหลครับ
นอกสูตรนอกสูตร
ครับเดี๋ยวโทรไปครับท่าน
สูตรยังไม่มี
ก็คือที่ไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้สูตรกระตุ้นเนี่ยมันซิโนแวคเขาให้ใช้แอสตรากระตุ้นครับไม่มีไฟเซอร์ทั้งหมดครับ
ที่เขามีประกาศข่าวมาว่าใช้ไฟเซอร์ให้ด่านหน้านี่คือ
ก็คือตอนนี้มันไม่ได้ให้ใช้
ไม่ได้ให้ใช้แล้ว
ครับ ทั้งหมด
ผมถามนิดนึงครับบุคลากรทางการแพทย์นี่ได้ฉีดหมดหรือยังครับไฟเซอร์ ของนครปฐม
คือที่ฉีดนี่ฉีดไปหมดแล้วครับ ถ้ากลุ่มที่ฉีดเพราะว่ามันเกินก่อนที่ทางสบคประกาศ
แล้วก็
ตอนนี้ก็คือสูตรนี้ตัดออกไป
แพ้ต้องวิ่ง
บุคลากรทางการแพทย์กับด่านหน้าอย่างมูลนิธิอะค่ะมันเป็นกลุ่มเดียวกันไหมคะ
อะไรนะครับ
ด่านบุคลากรทางการแพทย์กับมูลนิธิเขาก็เจอ
แต่ว่าตอนนี้คือมันเป็น กำหนดมาครับ
แต่บุคลากรทางการแพทย์ส่วนหนึ่งก็คือแอสตราเยอะพอสมควร
ก็ยังไม่ได้ฉีดไฟเซอร์เหมือนกันใช่ไหมคะบางส่วน
คือเขาเลือก
ทั้งกลุ่มทั้ง booster ด้วยแอสตราเซเนกา
ก็ ประมาณ 40% นะ
เท่ากับว่ามูลนิธินี้ก็ไม่ได้ฉีดไฟเซอร์แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฉีดครับ เพราะตอนนี้มันกำหนดมาแล้วครับไม่ให้
เฉพาะจังหวัดนครปฐมจังหวัด
ทั้งประเทศครับทั้งประเทศนะครับตั้งแต่3 กันยายนครับ ทั้งประเทศครับ
ตั้งแต่วันที่อะไรนะ
3 กันยา
อ๋อทำไมก่อน3 กันยาไม่เรียกเราเข้ามาฉีดอ่ะ
เออ
ทำไมก่อนที่จะยกเลิกไม่เห็นเรียกเรา
แต่ว่ามันสั่งมา
แล้วทางจังหวัดนี่จะทำยังไงคะ ถ้าแบบไม่มีการฉีดให้
ก็คงฉีดแอสตราครับ
ทีมกลางอย่างนั้นครับโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาว่าพวกเรากดดันมูลที่ไปกดดันทางอาจารย์
ไม่ผมว่า
อย่างนั้นวันนี้เราเป็นคลัสเตอร์ใหญ่มากกว่า
ผมว่ามาแบ่งครึ่ง
ก็เลยคิดว่าวันนี้ผมไม่ฉีดแล้วกันถ้าเป็นแอคต้าผมขอสละสิทธิ์ให้คนอื่นไปกันแล้วกันครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือไม่รู้ความคิดผมคิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ลอง
อย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า
ลองใจเย็นแล้วลองคิดดูนะ
เดี๋ยวผมอาจจะมีแบบว่าเอ้ย ทางสมุทรปราการทางปทุม
ไม่ลองดูที่หลังจากนี้ถ้าเกิดเขามาฉีดเนี่ย
อาจจะมีโรงพยาบาลเอกชนมาโรงพยาบาล
คือจริงๆพวกผมเนี่ยเป็นผู้ที่ประสานงานกับทางอาจารย์อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าอาจารย์บอกอย่างนี้ผมก็ต้องไปหา เลี้ยวไปทางอื่นบ้างล่ะครับ
คือตอนนั้นน่ะก่อนนั้นน่ะมัน
ความคิดผมเองผมคิด
ไม่เดี๋ยว
จะเร่งฉีดจะอะไร
อันเนี้ยคือทางสสจบอกว่าเป็น มาตรการของสบคชุดใหญ่ที่เขาสั่งการมา
อ่าฮะ อ่าฮะซึ่งฉีดที่โรงพยาบาลพุทธมณฑลมูลที่สุขศาลา
เรา
สามมูลที่ใหญ่ที่จังหวัดนครปฐมที่ดูแลอยู่คือฉีดที่โรงพยาบาลนครปฐม สามมูลที่จะไม่เจอกันเลยอยู่แล้วพี่นักข่าวลองมองดูครับว่าวันนี้เนี่ยสามมูลที่เจอกันเนี่ย400กว่าคนผมถามใน400กว่าคนเนี่ยถ้าเกิดคนเป็นหนึ่งสัก5คนเนี่ยผมถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้400กว่าคนเนี่ยต้องเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ต้องกักตัวหมดเลยถูกไหมครับผมก็อธิบายให้ฟังนะไม่ใช่ไม่อธิบายให้ฟัง ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเอ้ยเราก็ดูในเพจของโรงพยาบาลนครปฐมว่า วันนี้ณเมื่อคืนเลยยังเมื่อคืนผมก็ยังดูอยู่ว่ายังเป็นไฟเซอร์อยู่แต่เมื่อกี้ทางนายแพทย์ท่านแจ้งว่าไม่ได้อัปเดตเราก็เลยอ๋อไม่ได้อัปเดตแต่เรายังเข้าใจว่า เป็น ไฟเซอร์ แต่วันนี้เราก็คิดว่าที่เราไม่ฉีดเพราะว่าผลกระทบมันมี ไฟเซอร์เนี่ยอาจจะมีไข้แค่วันหนึ่งแต่แอคต้าเนี่ยอาจจะมี3วันแล้วพี่นักข่าวลองคิดดูเดียวว่าวันนี้ถ้าว่าพวกผมสามมูลนิธิฉีด เป็นไข้3วันเนี่ย ศพที่รออยู่เนี่ยพวกเนี้ยเก็บทั้งหมดวันนี้เป็นเวรของร่วมกตัญญูกับ สุขศาลา ถ้าเกิดเป็นไข้วันนี้ ผมถามว่าจะยกศพไม่ไหวอยู่แล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองถูกไหมครับ นี่แหละครับเหตุผลของผม
เราก็แล้วเราอยากจะรู้ด้วยคำว่าด่านหน้านะคือมูลที่เป็นด่านหน้ามั้งไหมแค่นั้นเอง
โดยเฉพาะ ตามรายชื่อที่กลุ่มเสี่ยงโควิดที่ว่าวิ่งโควิดทุกวัน
อ๋อด่านแรกอ่ะ เออ
ไม่ได้เอามารวมทั้งหมดก็คือ
เพราะ เรานี่ไปสัมผัสผู้ป่วยแต่โดยสายตรงเลยนะ
ยาเฉพาะ ที่ว่า
ไปถึงหมอเนี้ย
พี่ครับคนไข้บางคนเนี่ยถามพี่ทิ้งได้เลยผมเห็นรูปพี่ทิ้งก็มีเพจ
ไป
ที่คัดมาเฉพาะ
มูลนิธิอยู่แล้วคนไข้ที่เดินไม่ได้เลยเป็นโควิด
ที่ ติดกับผู้ป่วย
ต้องอุ้มนะครับพี่ใส่ชุด PPE สาวชุด
ก็เลย
PPE ร้อนไหม
มารวมตัวกันในวันนี้นะครับ
น้ำหนักผมเนี่ยลดไป 6-7 กิโลใส่ชุด
เรียกร้อง
PPE ผมถามว่าที่ยืนตากแดดร้อนไหมเหงื่อมันก็ออกอยู่แล้วแล้วเราอุ้มคนไข้เนี่ยเพื่อเอาขึ้นรถ
วัคซีนตัวนี้นะครับ กับอาสา
แล้วเพื่อมาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลสนามอย่างเงี้ย
วิ่งโควิดโดยตรง ครับ
มันต้องสัมผัส
นี่ แล้วเขาเรียกว่าเสี่ยงไหมเพราะไปสัมผัสกับคนไข้อ่ะเสี่ยงไหมเราเสี่ยง100%เต็มเลยดีกว่าใช่ไหม
สวัสดีน้อง
เราก็เราอยากให้เขาพิจารณาตรงนี้หน่อยไง
ร่วมกตัญญูนครปฐมนะครับสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมนะครับแล้วก็ปอเต็กตึงนครปฐมนะครับ ให้เข้ามาร่วมฉีดวัคซีน booster เป็นเข็ม3นะครับ ทางสสจ.บอกพวกเราว่าจะให้เราฉีด ไฟเซอร์นะครับแต่พอมาถึงแล้วกลายเป็นแอสตรานะครับ ซึ่ง ไฟเซอร์ของพวกเรามันหายไปไหนนะครับ ซึ่งในที่นี้นั่นหมายถึงว่าถ้าพวกเราฉีดแอสตราเข็ม3ในวันนี้ไป มันจะเกิดเอฟเฟกต์คือผลกระทบต่อร่างกายของเรานะครับ เราจะทำยังไงกันนะครับ ซึ่ง ถ้าเราฉีดแอสตร้าไปแล้วเราไม่สบาย 1-2 วันเป็นแน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วใครจะวิ่งครับทีมสกอต คือทีมที่ทำเกี่ยวกับโควิด -19 100% นะครับทั้งรับส่ง จากบ้านไปโรงพยาบาลสนาม หรือจากโรงพยาบาลสนามกลับบ้านหรือกลับจากไปส่งศูนย์พักคอยนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เรา รับไม่ได้นะครับกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งพวกเราสัมผัสผู้ป่วยโควิดโดยตรงนะครับ แล้วไฟเซอร์ของพวกเรามันหายไปไหนนะครับฝากด้วยครับ